สำหรับคำถามนี้นะคะ เพื่อนท่านนี้ได้สอบถามมาว่า ในวันที่เราจะต้องใช้เงินที่เหลืออยู่ไม่มาก จะต้องใช้ให้พอจนถึงวันที่เงินเดือนออก เราจะต้องคิดยังไง ให้จิตรู้สึกไม่ขาดแคลน ทั้งๆที่ในใจก็รู้ดีว่าต้องใช้เท่าที่จำเป็น ทำให้เธอเข้าสู่ความรู้สึกมั่งมีไม่ได้ สิ่งสิ่งนี้ทำให้เธอรู้สึกขัดแย้งกับคำพูดดีๆที่เธอใช้พูดกับตัวเองจิตจะรู้สึกขาดแคลนหรือรู้สึกมั่งคั่ง ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราคิดยังไง รู้สึกยังไง เพราะจิตทำงานผ่านความคิดความรู้สึกที่เรามี จิตจะรู้สึกขาดแคลนหรือรู้สึกมั่งคั่ง ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่อยู่ที่ตัวเราว่าเรารู้สึกอย่างไร ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นมีมาก จิตก็จะรู้สึกว่ามาก แต่ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นน้อยเหลือเกิน จิตก็รู้สึกแบบนั้นเช่นกันจิตไม่รู้ว่าเงินที่เรามีอยู่จำนวนมากหรือจำนวนน้อย เพราะในมิติของโลกแห่งจิตวิญญาณนั้น ไม่มีการตัดสิน พลังงานของเงินไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบาทหรือ หนึ่งพัน บาทเท่ากัน นั่นก็คือพลังงานของเงินเหมือนกัน แต่สำหรับโลกมายานั้น มนุษย์เราทุกคนเนี่ยเรามีการตัดสินมากน้อย ก็ไม่แปลกที่เราจะตัดสินว่า หนึ่งพัน มาก หนึ่งบาทน้อย การตัดสินก่อให้เกิดความรู้สึกขาดแคลนเมื่อตัวเรารู้สึกขาดแคลน จิตก็รู้สึกขาดแคลนเช่นกัน แต่ถ้าเรารู้สึกว่าจำนวนเงินที่เรามีอยู่นั้นมาก ต่อให้โลกมายาบอกว่าน้อย แต่เรารู้สึกว่ามาก และรู้สึกว่าตัวเรามั่งคั่ง จิตก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกัน และเกิดกระบวนการสรรสร้าง นำพาเส้นทางสร้างเม็ดเงินต่างๆ ให้เรากลายเป็นคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือตามความเชื่อของเรา และสภาวะที่เราส่งออกไปเพราะฉะนั้นคำตอบของคำถามที่ว่าเราจะคิดยังไงให้จิตรู้สึกไม่ขาดแคลน คำตอบก็คือ เปลี่ยนที่ความคิด เปลี่ยนจุดโฟกัส เพราะตอนนี้เรากำลังโฟกัสจำนวนเงินที่เราคิดว่าน้อย เลยทำให้เรารู้สึกขาดแคลน ซึ่งจริงๆในโลกแห่งจิตวิญญาณนั้นไม่มีการตัดสินมากน้อย หากคุณคิดว่าคุณมั่งมีและมีเงินมากมายและเพียงพอต่อการใช้จ่าย มันก็เป็นเช่นนั้น อย่าไปคิดอย่าไปโฟกัสในฉากที่เราต้องประหยัดเพราะการประหยัดก็คือความรู้สึกขาดแคลน ความรู้สึกที่มีเงินไม่มากพอที่จะใช้ แต่ให้เปลี่ยนโฟกัสไปโฟกัสในฉากที่เงินมีคุณต่อเรา อย่างเช่น วันนี้โชคดีจัง มีเงินซื้อข้าวสารเข้าบ้าน ได้กินอิ่มท้องไปอีกหลายวัน อย่างนี้เป็นต้น ให้เราเปลี่ยนความคิดที่มีต่อเงิน ต่อให้เงินนั้นเราคิดว่ามีน้อยแต่ถ้าเราคิดว่าเงินที่เรามีพอใช้ และมีมากมายเพียงพอต่อการดำรงชีวิต มันก็จะเป็นเช่นนั้น เราจะหลุดจากความรู้สึกขาดแคลน เพราะถ้าเราโฟกัสไปที่ฉากที่เรากำลังใช้จ่ายอย่างประหยัด นั่นแสดงว่าเรากำลังโฟกัสในจุดที่เราขาดแคลน แต่ถ้าเราปรับมาโฟกัสในจุดที่เงินมีคุณกับเรา เรากำลังใช้จ่ายอย่างคนที่มั่งมี มันก็เป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นการที่เราจะให้จิตรู้สึกไม่ขาดแคลน ไม่ต้องไปเปลี่ยนที่จิต แต่เปลี่ยนที่ตัวของเราเอง นั่นก็คือเปลี่ยนความคิดที่มีต่อเงินที่เราถืออยู่ และโฟกัสไปในจุดที่เราต้องการก็คือความมั่งมี แล้วอย่าลืมที่จะหมั่นขอบคุณเงินนะคะ เพราะสำหรับกฎแรงดึงดูดนั้น ขาดแคลนสิ่งไหนให้ขอบคุณสิ่งนั้น คำขอบคุณเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าคุณได้รับแล้ว แล้วเดี๋ยวพลังงานขอบคุณที่เราส่งไป จะถูกส่งกลับมาเป็นเหตุการณ์สถานการณ์และผู้คน ที่นำพาเส้นทางลู่ทางในการสร้างเม็ดเงินมาให้กับเราค่ะ หมั่นฝึกฝนนะคะ โฟกัส และก็คิดในสิ่งที่ตัวเองต้องการเท่านั้น อย่าโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการ